สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยววันนี้มาซ่อมหูฟังบลูทูธกันนะครับเพื่อนครับ อันนี้เป็น FC ส่งมานะครับ ไม่ได้แจ้งเลยนะครับว่า จะซ่อมหูฟังบลูทูธนะครับ อันนี้คืออะไรข้างในนะ อ๋อเป็นเมนนวลนะครับ อันนี้เป็น บลูทูธ ของ sony นะเพื่อนๆครับ ทั้ง2ตัวเลยมั้งครับเนี่ยนะครับใช่ครับทั้ง2ตัวนะครับ sony นะครับ ตัวดำนี่ก็ sony ก็เบื้องต้นไม่ติดนะครับ ไหนเปิดตรงไหน ตรงกลางนะครับเพื่อนครับ เนี่ยไม่มีไฟอะไรขึ้นเลยนะครับ สถานะของไฟนะครับ มาดูสถานะการชาร์จนิดนึงนะครับUSB type C นะครับ USB type C ดูการชาร์จนิดนึงนะครับ มีไฟขึ้นตรงนี้นะครับเพื่อนครับ สถานะการชาร์จนะครับ ชาร์จทั้งวันทั้งคืนชาร์จไม่เต็มนะครับ แล้วก็ใช้งานไม่ได้นะครับ ที่เสียบดูนี่คือ จะดูว่าระบบชาร์จเขาปกติหรือเปล่านะครับ รุ่นนี้คือชาร์จแล้วไม่สามารถเปิดเครื่องได้นะครับ อาจจะมีระบบตัดในตัวนะครับ โอเค อาการแบบนี้ส่วนมากก็จะเป็นที่แบตแล้วกันเพื่อนครับ นะครับ เวลา เพื่อนๆมีหูฟังที่อาจจะแบรนด์เนมหรือว่าเสียงดีอะไรก็แล้วแต่ครับ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับสองฝั่ง อันนี้ผมปิดไปก่อน นะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นชุด control นะครับนะครับ เป็นชุด control คือชุดที่กดเปิดปิดเร่งเสียงเพิ่มเปลี่ยนเพลงอะไรต่างๆนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้คือเป็น ช่องเสียบไมค์เขานะครับ ตรงจุดนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะเพื่อนครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่แล้วครับนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเก็บแบตเตอรี่นะครับ เจ้าตัวสีขาวนี้ก็เหมือนกันนะเพื่อนครับ เวลาเพื่อนที่จะแกะหรือเน้นอาการเดียวกันนะครับ ตัวนี้น่าจะใช้งานมานานนะผมลองกด ไม่มีไฟขึ้นเหมือนกันนะครับ ก็ เบื้องต้นถ้าเกิดเพื่อนๆจะเปลี่ยนแบตเตอรี่เพื่อนๆก็ให้ดูนะครับว่าชุด control อยู่ฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับชุด control อยู่ฝั่งนี้นะครับ แบตเตอรี่ก็จะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามตลอดนะครับ แทบทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานแบรนด์เนมหรือว่างาน จีนทั่วไปก็แล้วแต่นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาซ่อมตัวสีดำก่อนนะครับเพื่อนครับ ฝั่งบลูทูธนะครับ <coughs> ก็ ใช้คัตเตอร์ครับเพื่อนครับกรีดดูว่า รูปแบบของแบตเตอรี่ที่อยู่ข้างในของเขาเป็นยังไงนะเพื่อนครับ เพื่อนจะเห็นว่ามันมีร่องอยู่นะครับนี่ครับจะมีร่องเล็กๆอยู่นะครับ พวกนี้นะครับ เพื่อนก็ค่อยๆกรีดนะครับ ใช้คัตเตอร์ที่มัน ใหม่ๆหน่อยนะครับกรีด กรีดกรีดกรีดดีนะครับเพื่อนครับ ก็กลับด้านนะครับ ก็กรีดไปครับ นะครับ กรีดอย่าให้มันมาโดนสายโดนอะไรนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันจะมี พวก ทองแดงอะไรต่างๆครับ เชื่อมกันนะฮะแล้วก็จะมีของขั้วแบตด้วยนะครับ นะ ฮะก็กรีดไปลักษณะนี้จนกว่ามันจะ มีความรู้สึกว่าเรากรีดแล้วเราแง้มมันออกได้ครับเพื่อนครับ ส่วนการกรีดเดี๋ยวผมจะ ออกมากรีด แล้วก็จะกลับเอามาให้เพื่อนๆดูครับข้างในเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ผมก็กรีดออกจนเห็นช่องแล้วนะครับ เนี่ยแล้วเราก็ค่อยๆแงะนะเพื่อนๆครับนี่ครับ แล้วค่อยแกะมาครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเพื่อนครับที่ผมบอกว่าให้ค่อยๆกรีดนะครับเพราะว่าจะมี ทองแดงอะไรต่างๆอยู่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่คือขั้วแบตเขานะ ทีนี้ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อันนี้คือเป็นชุดบอร์ดตัวนี้ไม่ได้มีผลอะไรกับเกี่ยวกับพวกเสียงอะไรต่างๆนะครับเป็นชุดบอร์ดที่ ย้ำแค่ส่วนของหูฟังฝั่งนี้นะครับ เข้ามาแล้วก็ย้ำในส่วนของตัวแบตเข้ามาที่บอร์ดตรงนี้ครับเขาจะไม่ได้ต่อในตรงเป็นสายแพรไปโดยตรงนะครับ ที่เขามาย้ำตัวนี้นะครับ ฉะนั้นเราก็จะต้องเอาตัวบอร์ดเขาเนี่ยออกมาก่อนนะครับ นะครับดึงออกมาเลยครับมันจะมีกิ๊บอยู่นะครับ นะครับ มีกิ๊บเล็กๆอยู่นะครับ เพื่อที่จะมาวัดแรงดันไฟเขานิดนึงนะครับว่าแบตเตอรี่ตัวนี้ ใช้สายแดงบวกดำลบอยู่นะครับ นะครับโอเค นะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะเพื่อนครับเห็นไหมครับ แล้วเราก็จำให้ดีครับว่าตรงไหนเป็นบวกเป็นลบเป็นอะไรยังไงนะครับเพราะว่าสายพวกนี้มันหลุดง่ายครับนะครับมันหลุดง่าย อันนี้ครับก็แกะออกมาก็จะเป็นในลักษณะนี้นะอันนี้คือผมซูมให้เพื่อนๆเห็นนะครับนะครับ ก่อนหน้าที่ผมจะซ่อมนะครับผมก็ ลองชาร์จแล้วก็ทิ้งไว้นานพอสมควรครับหลายชั่วโมงนะครับพอลูกค้าส่งมาคือว่าแจ้งว่า มันใช้งานไม่ได้เลยทิ้งไว้นานแล้วก็ใช้งานไม่ได้เลยนะครับ ผมก็จะ แบตเขา 3.7 โวลต์อยู่แล้วนะครับเพื่อนครับนะครับแบต 3.7 โวลต์อยู่แล้วครับ ก็เดี๋ยวจะ วัดแรงดันไฟครับว่าชาร์จนานแล้วมัน ออกมากี่โวลต์นะนี่ครับเพื่อนครับ ผมอาจจะวัดผิดขั้วนะครับ ตอนนี้ ไฟที่ออกมานะเพื่อนครับ เมื่อกี้ขึ้นนี้ไม่ขึ้นแล้วนะครับ ไม่เหลือเลยนะครับ นะ ไม่ถึงโวลต์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนนะพูดง่ายๆคือแบตเสียนั่นเองนั่นเองครับ กรณีแบตเสียนะเราดู เราก็เปรียบเทียบ แบตเขานะครับว่า แรงดันเขาเท่าไหร่นะครับตัวนี้ 3.7 มาดูว่ามันกี่มิลลิแอมนะครับจะได้เก็บไฟได้นานนะครับ เลยนะครับ ไม่รู้เพื่อนๆจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ135มิลลิแอมนะครับถ้าเกิดซูมกว่านี้มันจะแตกนะครับเพื่อนนะมันจะโฟกัสไม่ได้นะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมอ่านให้ดูเลยกันครับ135นะครับ ผมก็มี เหมือนกันครับแต่ว่าแรงดันเขาอาจจะ ไม่ถึงกันเพื่อนครับอันนี้ผมมีแค่90นะครับอันนั้นเขา135นะครับ ถามว่าใช้ได้เหมือนกันไหมใช้ได้เหมือนกันครับเพื่อนครับเห็นไหมครับของผมก็จะเล็กกว่าเพราะว่าแอมมันน้อยกว่าก็คือจะ ใช้แล้วก็หมดเร็วกว่าแค่นั้นเองครับ กรณีฉุกเฉินหรือว่าไม่มีก็ต้องใช้แทนอย่างนี้นะเพื่อนเพราะว่าพวกนี้มันแบต พวกนี้เป็นแบตแพ็คนะมันไม่มีขายทั่วไปบางทีนะครับ ตัวนี้ผมก็แกะมาจากชุด เป็นหูฟังบลูทูธของงาน iPhone นะครับ ก็ น้อยไปเดี๋ยวเรา หาที่มันเยอะกว่านะครับ ผมก็เจออีกตัวครับอันนี้คือเป็นเก่าๆที่เสียที่ผมแกะเอาอะไรไปใช้งานแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้ขนาดอันนี้น่าจะชัดเจนเห็นนะ ซูมไม่ได้อีก <laughs> ไม่ชัดเจนน่าจะเห็นแล้วครับนี่ครับ เห็นไหมครับว่า130นะครับ ของเขา135นะครับ ก็น่าจะได้ตัวนี้แล้วครับเราดูว่าขนาดใกล้เคียงความอ้วนความหนาโอเคใช้ได้ ผ่านตัวนี้ไปก่อนแล้วมาวัดตัวนี้ที่ว่า จริงๆตัวนี้มันเสียแค่บอร์ดนะครับแบตไม่ได้เสียซึ่งผมก็เก็บไว้นานมากแล้วครับมาดูว่า เขายังเก็บไฟได้ดีหรือเปล่าครับ นี่ครับเพื่อนครับถ้าเกิดจะซ่อมหูฟังบลูทูธก็ต้องเก็บ หูฟังบลูทูธเก่าๆไว้ในลักษณะนี้แล้วครับเพื่อนครับ ครับ อาจจะซูมไปบางทีตกเฟรมต้องขออภัยนะเพื่อนครับ ตอนนี้ผมตั้งที่ DC 20 โวลต์นะครับเพื่อนครับก็มาดูแรงดันไฟครับว่าขึ้นเท่าไหร่นะครับ โอ้ 3.8 นะครับ 3.81 ถือว่าโอเคนะครับเพราะแบต 3.7 นะครับ ทีนี้เราก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ เพราะว่า จริงๆของ Sony ผมก็ยังไม่รู้ว่าเขาใช้ได้ยังไงหรือเปล่านะครับเพราะลูกค้าแจ้งแค่ว่าทิ้งไว้นานแล้วเพิ่งมาเจอนะจัดบ้านแล้วเพิ่งมาเจออะไรเงี้ย ก็เบื้องต้นต้องเปลี่ยนบอร์ดไม่ต้องเปลี่ยนแบตดูก่อนครับพอแบตมีไฟลองเปิดดูนะครับ ถ้าเกิดติดก็ถือว่าโอเคครับถ้าเกิดไม่ติดก็ค่อยว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเชื่อมตัว แบตตัวที่ใช้ได้อยู่แล้วนะครับ ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็กลับเข้าไปเปลี่ยนแล้วดูว่าจะเป็นยังไงนะเพื่อนนะ เนี่ยก็ระวัง บวกลบนะครับเห็นเล็กๆอย่างนี้ก็ ไฟ 3.7 โวลต์นะครับ ต่อไปผมก็จะเอาแบตของชุดหูฟัง sony ออกนั้นกันครับ ก็จำนะครับเพราะว่าบอร์ดมัน เล็กนะครับเราต้องจำว่าอันไหนบวกไหนลบนะครับ นะครับ อันนี้ของผมขั้วแรกที่เป็น ลบนะครับขั้วแรกเป็นลบนะครับ ต่อไปก็เป็นขั้วบวกครับเพื่อนๆครับ นะครับเสร็จแล้วครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้จะเอาไปรื้อฟื้นลองดูครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็จะใส่ สายไฟของเราเข้าไปนะครับ นี่ผมขออนุญาตใส่แว่นก่อนนะ มันเล็กครับเพื่อนครับ งานพวกนี้เป็นงาน จริงๆงานนี้ไม่ ผมไม่ได้รับนะครับแต่ลูกค้าก็ ส่งมาที่โดยที่ไม่ได้ไลน์ไม่ได้บอกกล่าวอะไรเลยนะมาส่งมานะครับ ผมก็งงว่าอยู่ดีมาส่งมา ก็ต้อง โทรแจ้งโทรตามนะครับ เพื่อนก็สามารถทำเองได้ครับเพื่อนครับมันไม่ได้มีอะไรครับ แบตบางทีก็ลองดูในแอปชื่อดังก็ได้ครับแล้วก็เราคำนวณ ปริมาณแบตเราให้มันตรงกับ อุปกรณ์ของเรานั้นเพื่อนครับ นะครับบวกแล้วผมก็ ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับนี่ครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะ นี่ผมก็จะลองมาเปิด นะครับ ถ้าเกิดบอร์ดเสียนะครับ การซ่อมบอร์ดคงจะไม่คุ้มนะเพื่อนครับ นะครับผมคงจะยุติเลยนะครับถ้าเกิดกรณีที่อย่างอื่นมันเสียนะครับ ติดแล้วครับเพื่อนครับ ใช้งานได้แล้วครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ก็แสดงว่าเป็นที่แบตอย่างเดียวก็ถือว่าโชคดีนะครับนี่ครับ เพราะผมประเมินแล้วก็น่าจะเป็นที่แบตครับเพราะว่าเก็บไว้นานนะครับลองปิดนิดนึงครับ ปิดโอเคปกติทุกอย่างนะครับเนี่ย สุดแล้วก็เป็นที่แบตอย่างเดียวนะครับ ทีนี้ขั้นตอนประกอบนะครับเพื่อนครับ เนี่ยก็จะ เหมือนเดิมครับ สล็อตเขา จะเอา ทางด้านขั้วสายครับเสียบเข้าไปนะครับ จะมีร่องสล็อตของเขาอยู่ครับ เสียบเข้าไปในลักษณะนี้นะเพื่อนครับ เดี๋ยวเราค่อยใส่สายนะเสียบบอร์ดเขาก่อนครับ ใส่นี้ก่อนก็ได้จะได้ไม่ระยงระยางนะครับ นี่ครับ มันจะมีตุ่มเลยนะครับเนี่ยมีตุ่มกันกระชากนะครับเห็นไหมครับ จะมีตุ่มเสียบอยู่นะครับสองตุ่มนะครับกันกระชากบอร์ดลงร่องสล็อตเรียบร้อยนะครับ เปิดติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะ เอาแบตเก็บ ในลักษณะนี้นะเพื่อนนะ ก็คิดว่าคงจะลงร่องกันพอดีนะครับนี่ครับ จะลองปิดลองดูนะครับ มีขั้วเล็กขั้วใหญ่ ขั้วใหญ่ด้านนี้นะครับ ติดสายนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับสายตรงนี้มันเข้ามามุมครับ เนี่ยงานเล็กๆน้อยๆเงี้ยเพื่อนนะต้อง FC ก็สามารถทำเองได้ครับ ปัญหาคือเรื่องแบตนะบางที ต้องพยายามเก็บ อุปกรณ์เก่าๆบางทีบอร์ดเสียอะไรเสียเราเก็บ แบตนะครับนี่ครับได้แล้วครับ นะครับ ทีนี้ก็เป็นเรื่องของการลง กาวร้อนนี่เป็นสิ่งที่ สำคัญนะครับ อย่าแตะ ชโลมทั้งหมดนะเพื่อนครับวิธีลงกาวร้อนนะครับ ลงกาวร้อนผมก็จะ หยอดกาวร้อนไว้ด้านนอกนะเพื่อนครับ ถ้าเกิดเรา แตะลงไปเลยมันจะ วูบลงไปแล้วก็ทำให้มันไปติดที่แบตที่ไหลด้วยนะครับเพราะพวกนี้มันนิดเดียวครับไม่ต้องแตะเยอะนะครับ นี่ครับ แตะแค่เหมือน ครั้งต่อไปเราจะได้ แกะหรือซ่อมได้ด้วยครับเราแกะกดไว้ครับ นี่ครับ ก็รอเขาแห้งแป๊บนึงครับ พอฝั่งหนึ่งเสร็จก็มาทำเหมือนกันครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อนครับ ค่อยๆแตะ เข้ามาในลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆครับ แต่เป็นจุดนะครับไม่ต้องชโลมทั้งหมดนะครับ กดไว้ครับ ก็กาวร้อนแห้งเร็วเลยครับแป๊บเดียวครับ นะครับไม่ถึง10 วินะครับ เนี่ยก็ปล่อยมือ นะครับ ก็จะได้ ลักษณะนี้ครับนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับก็ น่าจะเสร็จ สำหรับการซ่อมหูฟังบลูทูธครับเป็นของ sony นะครับเพื่อนครับก็ สิ่งที่ต้องมีก็คือเรื่องของแบตนะคำนวณเรื่องของแบตนะครับ อันนี้ของเขา135มิลลิแอมนะครับนี่ครับ 3.7 โวลต์ 135 มิลลิแอมนะครับ ของผม 130 นะครับก็ถือว่าโอเคครับ ต่างกันแค่จุด นะครับ จุดทศนิยมนะครับ ก็คงจะไม่มีอะไรมากมาย ก็ เปิดลองดูครับ หลังจากที่ติดกาวอะไรเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ก็ทำงานปกติครับ อาจจะไม่มีโทรศัพท์มา connect ให้เพื่อนๆดูว่าผมใช้ถ่ายงานอยู่นะครับ นี่ครับ ทีนี้ ลองปิดแล้วมาดูการชาร์จเขานิดนึงครับว่า ชาร์จจะเป็นยังไงนะเพื่อนนะ นี่ครับ ก็ไฟก็ชัดเจนขึ้นนะครับ จากเดิมที่เลือนลางนะครับเนี่ยก็ถือว่าผลน่าจะ 100% แล้วนะเพื่อนครับ อันนี้กันเพื่อนครับก็ ถือว่าเป็นอันเสร็จนะครับ ผมก็ลองชาร์จดูแล้วก็ปริมาณไฟก็ เข้าเยอะนะครับนะ 100% แล้วนะครับ คือตัวนี้สามารถที่จะดูปริมาณแบตที่เวลาเรา connect ที่ตัวบลูทูธได้นะครับ อันนี้ก็ 100% นะถือว่าโอเคนะครับ เสร็จนะครับสำหรับการซ่อมหูฟังตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวต่อไปที่ผมจะซ่อมนะครับ ก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนแบตเหมือนกันนะครับเพื่อนครับ อาจจะไม่ได้ทำคลิปนะครับ เพราะว่ามันจะซ้ำกันครับ จะคล้ายๆกันครับ ก็ อย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าชุด control อยู่ฝั่งไหนนะครับ แบตจะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะครับ อย่างตัวนี้ชุด control อยู่ฝั่งนี้นะครับ แบตก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ วิธีหาแบตก็นี่ครับเพื่อนครับเนี่ย หูฟังบลูทูธที่มันหูมัน แบตมันเสียอยู่แล้วนะครับ บางทีแบตมัน หาไม่ได้ครับ แต่ว่าในตัวนี้บางทีมันอาจจะใช้ได้นะ อย่างตัวนี้ของผมนี่ใช้ได้นะครับ เนี่ยจะมีแบต ที่อยู่ในกล่องนะครับ รู้สึกการแกะการรื้อผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะเพื่อนๆก็ลองกลับเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวตัวนี้จะแกะเอามาใส่ตัวนี้ครับ คาดว่าตัวนี้น่าจะ แอมมันจะเยอะกว่านะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็จะแอมเยอะนะครับทำไมถึงแอมเยอะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นแบตสำรองที่เอาไว้ชาร์จหูฟัง2ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ฉะนั้นตัวนี้ ก็น่าจะแอมน่าจะประมาณ 300 กว่าแอมนะครับ คิดว่าน่าจะใส่ตัวนี้ได้นะ จบเคสนะครับ เพื่อนก็ทำตามนะครับ ชอบก็กดถูกใจ กด Subscribe กดติดตามช่องครับ ขอบคุณมากครับ